สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่รักควายไทยนะครับ สายพัฒนานะครับ มื้อนี้พา เพื่อนๆนะครับ มาชมคอกควายนะครับ คอกควายทางช่อง หนุ่ย channel นะครับ นี่นะครับมื้อนี้พาเพื่อนๆมาเบิ่ง น้องพรรษานะครับ ตัวนี้น้องพรรษา อายุประมาณ15เดือนนะครับ15เดือนนะครับ อันนั้นก็น้องมาลัยนะครับ10เดือนวันที่22นี้ จะครบ10เดือนนะครับ เป็นลูกเจ้าล้าน500,000อันนี้เจ้าถังเงินนะครับ เจ้าถังเงินเป็นควายบ้านนะครับ ควายตรวจสัตว์ของเรานะครับ เป็นควายตรวจสัตว์นะครับ เป็นตัวผู้สำหรับไว้ตรวจสัตว์นะครับ น้องถังเงินนะครับ นี่นะครับ ตัวในบนก็จะเป็น น้องปุ๋ยนะครับ น้องปุ๋ย น้องปุ๋ยแล้วก็ เป็นแม่ของ น้องพรรษานะครับ นี่น้องพรรษานอนเล่นนะครับ น่ารักนะครับกำลังน่ารักกำลังอ้วนนะครับ เพิ่ง เซานมได้ 2-3 เดือนนะครับ อันนี้ น้องมาลัยก็ เซานมนะครับเซานมเดือนนี้นะครับ แยกแม่ออกไปนะครับ นี่น้องปุ๋ยก็ใกล้จะคลอดแล้วนะครับ เดือนหน้าน่าจะคลอดนะครับ เดือนหน้า น่าจะคลอดนะครับกำลัง ช่องคลอดบวมนะครับ เดือนหน้าน่าจะคลอดนะครับ ท้องแรกนะครับน้องปุ๋ยท้องแรกนะครับ ท้องแรกนะครับ นี่แม่เฒ่าก็ ประมาณ7เดือนนะครับท้องประมาณ7เดือนนะครับ7เดือน8เดือนนะครับ น่าจะคลอดช่วงเกี่ยวข้าวนะครับ ช่วงเกี่ยวข้าวน่าจะคลอดนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามนะครับควายไทยสายพัฒนานะครับ ก็ ข้างต่อไปก็จะผสม พ่อพันธุ์ที่ ใหญ่นะครับพ่อพันธุ์พันธุ์ใหญ่นะครับ เพื่อพัฒนาออกมาให้ได้ รุ่นลูกที่ใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้ น้องมาลัยนี่อายุ10เดือนสูง125นะครับ สูง125นะครับ นี่นะครับ สูง125แล้วนะครับ คาดว่าอายุ1ปีก็ จะสูงนะครับ1ปีจะสูงประมาณ130นะครับ นี่นะครับรอเบิ่งนะครับเพื่อนๆว่าน้องมาลัยจะสูงถึงหรือเปล่านะครับ อีก2เดือนนะครับ อีก2เดือน จะขึ้นอีก5เซนหรือเปล่านะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ การเจริญเติบโตนะครับ ของลูกเจ้าล้าน500,000นะครับ กับควายแม่บ้านๆนะครับ ว่าจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ กินแล้วก็พากันนอนครับยามมื้อเว็นครับ กินแล้วก็พากันนอนครับ นอนแล้วก็กินนะครับ กินแล้วก็นอน ตอนเย็นก็พาไปเล่นน้ำนะครับ ตอนเย็นประมาณ 4 โมงก็จะพาไปเล่นน้ำ ไปลงน้ำนะครับ เดี๋ยวก็จะพาไปเบิ่งแม่มะลินะครับ แม่มะลิ นี่นะครับ แม่มะลินะครับ แม่มะลิเขาจะท้องประมาณ 7 เดือนแล้วนะครับ แม่มะลิท้องกับเจ้าเอกสุวรรณครับ เอกสุวรรณนี่เป็นลูกของเจ้าเก้าเจริญนะครับ เอกสุวรรณจะเป็นลูกของเจ้าเก้าเจริญครับ เป็นโคมโตนะครับ โคมโตผสมกับเอกสุวรรณ เป็นควายของอาจารย์เทวานะครับ อาจารย์เทวาสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดนะครับ ตอนนี้เจ้าเอกสุวรรณก็ได้ย้ายค่ายไปอยู่กับพ่อเด็ดนะครับ พ่อเด็ดควายงามนะครับ ด้วยค่าตัว 1,200,000 บาทนะครับ เจ้าเอกสุวรรณได้ย้ายค่ายไปแล้วนะครับ ก็ผมได้ไปทับไว้พอดีนะครับ ก็เป็นตัวแรกนะครับ ในท้องเลยนะครับ เป็นลูกตัวแรก ที่จะเกิดอยู่สุวรรณภูมินะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ เป็นชั้นหลานของเก้าเจริญนะครับ จะเป็นตัวจังไหนนะครับ แข้งขาออกมาเนื้อหนังดีหรือเปล่านะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามผลงานนะครับ ควายบ้านสายพัฒนานะครับ อันนี้ผมพัฒนาจาก 140 นะครับ จะให้ได้ควายที่มีความสูง 150 นะครับ ว่าจะได้หรือเปล่า ใช้เวลากี่ปีนะครับ เพื่อนๆติดตามมาเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะเลี้ยงควายนะครับ ก็ฝากติดตามผลงานนะครับ การพัฒนานะครับ เป็นการส่วนมากผมสิใช้เน้นการผสมจริงนะครับ เน้นการโคมโตนะครับ เพราะว่าผมเคยผสมเทียมแล้วจะติดยากนะครับ จะติดยาก เกี่ยวกับการจับสัตว์นะครับ การผสมเทียมจะติดยากนะครับ ถ้าผสมจริงจะติดง่ายนะครับ ครั้งเดียวเลยนะครับ ไม่เสียเวลานะครับ ไม่เสียเวลานะครับ ก็เลยเน้นผสมจริงกับพ่อพันธุ์ที่ใหญ่ๆนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ